ใช่ไหมครับก็คือเจอกันแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ยเหมือนกับประมาณเจอกันคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปเลยนะครับ ครับเหมือนกับเจอกันแบบผ่านๆอะเจอกันแบบเหมือนกับเหมือนเหมือนสนิทกันนะตอนคุยกันอะแต่ว่าพอเจอเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งก็หายไปเลยติดต่อไม่ไม่ติดต่อกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย ครับ
แล้วแล้วหนูต้องการทราบอะไรอย่างนี้ทีนี้หนูต้องการทราบอะไร
ไม่ไม่ไม่ อ๋อ คือเหมือนกับประมาณว่ามันคือคนปกติก็คือมันก็จะแบบเหมือนกับเจอกันปุ๊บก็จะอยู่กันอยู่พักหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ของผมเนี่ยก็คือเหมือนกับประมาณว่าเจอกันปุ๊บแป๊บเดียวก็คือเลิกเลิกเลิกยุ่งกันเลยใช่ไหมครับแต่คือเหมือนกับก็ไม่ได้เลิกยุ่งกันทะเลาะกันอะไรพวกนี้กันนะแต่เลิกยุ่งกันด้วยเหมือนกับประมาณว่าความรู้สึกว่าเหมือนกับ ไม่รู้เหมือนกับความรู้สึกแบบประหลาดๆอะครับแต่ทีนี้คือผมก็นึกขึ้นได้ว่าเหมือนกับผมชอบไปขอประมาณว่าคือคิดคิดอยู่ในใจนั่นแหละใช่ไหมครับว่าถ้าเจอคนก็เจอกันเจอกันด้วยบุญใช่ไหมครับถ้าแต่แล้วแต่ถ้าจะสมมุติเหมือนเหมือนกับมามาสร้างเวรสร้างกรรมกันอย่างงี้ใช่ไหมครับก็ขอให้แบบเอ่อแคล้วคลาดล้ากันเหมือนกับไปกันด้วยไปกันด้วยด้วยดีใช่ไหมครับประมาณนั้นครับยาย ผมก็เลยอยากจะถามว่าเป็นเพราะว่าผมขออย่างงี้หรือเปล่ามันก็เลยชีวิตมันมันก็เลยเจอแบบแบบแบบเหมือนกับเหตุการณ์แบบประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ เข้าใจความหมายแล้ว หนู
ครับ
อันนี้เป็นความปรารถนา อ่า เป็นธรรมชาติ ทีนี้เผอิญคนที่หนูเจอ แล้วก็แป๊บเดียวก็จากไป แต่ก็จากจะ
ครับส่วนมากเป็นคนที่เหมือนกับเราอยากเจอเป็นคนที่เหมือนกับเรารู้สึกว่าเราสบายใจเหมือนกับเหมือนเหมือนเหมือนกับมีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแนวนั้น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนส่วนมากช่วงนี้นะครับ ครับ
แล้วทีนี้
เป็นคนปกตินี่แหละ
ยายเข้าใจความหมายแล้วค่ะ จะเอาคำตอบเลยไหม ค่ะ
ครับครับ
ก็หนูลืมไปแล้วเหรอว่าจิตดวงนี้มันไม่เคยตายวันนี้
ครับ
จิตจิตเราเนี่ยไม่เคยตาย เราตายแต่ละครั้งมีแต่มีแต่ร่างกายตายแล้วเราก็เกิดใหม่ถูกไหมคะ ค่ะ เราเวียนว่ายตายเกิดในในในโลกนี้ ไม่นับไม่ได้เลยว่าเราเกิดกี่ชาติกี่ชาติ เพราะฉะนั้นคนที่เจอหนูแป๊บเดียวก็คืออาจจะเป็นพี่น้องกันญาติกัน วงศาคณาญาติกันผู้รู้ผู้เป็น ญาติกันเป็นในฐานะใดฐานะหนึ่ง ก็แค่ได้มาทักทายกัน ก็แค่นั้นนะ แล้วใจหนูก็ไม่ได้มีอะไรพอหนูอธิษฐานไว้หนูก็เลยว่าเป็นเพราะอธิษฐานไหมเออ จะเป็นถ้าอธิษฐานก็ถูก ขอให้ได้เจอเหมือนก็เจอญาตินะคะเจอคนที่เป็นพี่น้องนะคะ อ่ะแต่พอเกิดใหม่เนี่ยมันเป็นคนใหม่ไปแล้วนะ เราก็เป็นคนใหม่เขาก็เป็นคนใหม่แต่จิตมันจำกันได้นะ บอกก่อนนะจิตมันจำกันได้นะบอกก่อนนะไม่งั้นเขาไม่งั้นจะรู้เหรอว่า เอ่อชาติที่แล้วมึงฆ่ากูชาตินี้กูจะฆ่ามึง อันนี้ธรรมชาติมันให้เคยได้ยินคำนี้ไหมว่าที่ฆ่ากันไปฆ่ากันมาไม่รู้จักสิ้นสุดน่ะก็เพราะว่ามันจำกันได้ จ้ะบางทีเกิดมาเป็นผัวเมียกันด้วยซ้ำยังฆ่ากันก็ที่แท้เออเขาเขาเป็นอ่ากฎหมายมันให้กฎธรรมชาตินะคะมันให้เออชาติหน้ามึงฆ่าเขานะแต่พอเอิญมึงเป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิงแต่พอถึงรักกันจนมีลูกมีเต้าแต่ตอนมันฆ่าผัวได้ล่ะ นะฆ่าได้ฆ่าสำเร็จด้วยผู้ชายธรรมดามันต้องชนะผู้ผู้หญิงแต่ว่าขณะเดียวกัน แพ้ผู้หญิงผู้หญิงฆ่าได้อะก็เพราะกฎมันให้อ่ะหนูเข้าใจคำนี้ไหม
ครับ
อ่ะเหมือนเหมือนกันอันเดียวกันเพราะฉะนั้นจิตแล้วชาติต่อไปผู้ชายแต่ต้องฆ่าผู้หญิงแล้วนะทีนี้อ่าอ่าถึงอาจจะฆ่าในรูปไหนก็ช่างแต่แต่ต้องก็ฆ่า ฆ่ากันไปฆ่ากันมาก็เป็นคำสอนพุทธเจ้าที่ค้นเจอสอนไว้ในโลกบอกโลกไว้ในโลกว่าพวกฆ่ากันไปฆ่ากันมาก็ต้องฆ่ากันไปจนกว่าจะอ่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเห็นธรรม อ่า
ครับ
พอมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งเห็นธรรมพอเขาฆ่าปุ๊บ จิตจิตที่จะออกจากร่างนี่จะอโหสิกรรม จ้ะ จ้ะเพราะว่าคิดว่าอ๋อกูฆ่าเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะชาตินี้กูเขาเลยมาฆ่ากูนี่แหละสิ้นกันแต่ถ้าว่ามึงกูจะฆ่ามึงชาติต่อไปแล้วได้ฆ่าค่ะ นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นกรณีนี้เอามาเป็นอุปมามาใหม่ให้หนูฟังว่าที่หนูถามว่าเอ๊ะทำไมเจอกันก็เจอดีๆทำไมต้องจากกันไปทำไมก็ เอ่อทำไม เอ่อเขาก็ดีก็อยากเห็นอยู่อยากพบอยู่แต่คนดีๆทำไมเจอเดี๋ยวเดียว นะก็ก็มัน
ครับถูกครับ
อ่าก็ก็ก็มันก็ตรงกับอันนี้แหละค่ะว่า เป็นตามธรรมชาติแค่นั้นเองค่ะกฎธรรมชาติ อ่าแล้วก็ บางคนเป็นลูกมาเกิดก็ฆ่าพ่อได้อย่างเงี้ยค่ะ จ้ะ
ครับ
พ่อก็ยังฆ่าลูกได้เนี่ย ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องมาอ่าเกิดเป็นคนอื่นแล้วถึงจะฆ่ากันได้ไม่ใช่
ครับ
จ้ะ
ครับ
เขาเพราะเขาสั่งมาเลยว่าตราบใดที่มึงฆ่าเขาฆ่าต่อไปกูจะให้มึงฆ่าฆ่าเขามันเป็นกฎไหมหนูกฎหมายไหม
ครับ
คำว่ากฎหมายของธรรมชาติมันสั่งมาแล้วเปลี่ยนมันไม่ได้ด้วยพระพุทธเจ้าถึงมาสอนไว้ว่า ให้หักห้ามอย่าฆ่ากัน มันไม่สิ้นสุด เพราะว่ามันไม่รู้จักมันไม่รู้จักอโหสิกรรม เพราะมันไม่ได้ทำต่างคนต่างไม่มีธรรมก็เลย ชาติต่อไปก็รอไว้กูเจอกันเมื่อไหร่กูฆ่ามึงแล้วกูมีสิทธิ์ด้วย อ่ากูกูมีสิทธิ์ด้วยนะไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์จ้ะแล้วถ้ากูผู้หญิงเนี่ยแต่กูฆ่ามึงได้อ่ะกูมีวิธีอ่ะเขาจะให้เขาจะช่วยกูอ่ะ เออ ธรรมชาติผู้หญิง อ่อนแอ เออไหนจะร่างกายอีกไหนจะอ่อนแออีกแต่ทำไมมันถึงเวลาจะฆ่าจิตมันเป็นคนฆ่า จิตมันเป็นคนฆ่านะหนูยายถึงได้ว่ายายเจอพี่น้องเหมือนกันผัวเมียคู่หนึ่งเขาจะฆ่ากันจ้ะเขารับมีดเลยค่ะรับมีดจนกระทั่งยายรู้เรื่องยายก็เลยบอกว่า ถ้าฆ่าให้เก่งจริงๆอ่ะต้องฆ่าจิตเขาด้วยนะแต่ฆ่าแต่ร่างกายน่ะไม่ใช่นะฆ่าต่อไปเขาจะกลับมาฆ่าจะคุณนะอย่าเสียรู้มานะมันมันมันฆ่ากันไปฆ่ากันมาสงสารกันมันตายแต่ร่างกาย ร่างกายมันถูกปาดถูกฟันเอ่อมันเสียหายมันก็ตายไปแค่นั้นเองแต่จิตมันไม่ได้ตายเลยเพราะนั้นอย่าเสียรู้มารอย่าให้ให้เอาชนะให้ได้มันจะได้สิ้นสุดกันนี่ฝ่ายฝ่ายนี้ก็ฟังนะฝ่ายฟังแล้วก็หยุดหยุดการคิดฆ่าเลยนี่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่หยุดคิดฆ่าบัดนี้อีกฝ่ายหนึ่งไม่หยุดฆ่ายายก็ให้ข้อมูลไปอีกจากก็แบบเดียวกันนี่แหละว่า ถ้าฆ่าเก่งจริงๆต้องฆ่าจิตเขา นะ
ครับ
ไม่ให้เขาเกิดฆ่าได้ค่อยฆ่า ถ้าฆ่าไม่ได้อย่าฆ่า เพราะคำสอนพระเจ้าไม่ธรรมดา แบบนี้ค่ะยายยายยายก็ ยายก็ช่วยได้ผัวเมียคู่หนึ่งเขารับมีดเพื่อจะฆ่ากันแล้วจ้ะ
ครับ อา
จ้ะ
ครับผมครับก็เรื่องแค้น
ยายช่วยได้หนึ่งคู่ ค่ะเพราะว่า
ผู้หญิงผู้ชายที่ผมรู้สึกกลัวมากเลยนะดยิ่งยิ่งช่วงนี้ผมเจอคนเยอะๆด้วยยิ่งผมผมพูดผมพูดอย่างงี้ช่วงเนี้ยผมเอ่อไม่รู้ก็ก็ก็ยุ่งเรื่องผู้หญิงเยอะแหละแต่ไม่ไม่สำเร็จสักทีอะคือแบบมันอยากมันมันเหมือนกับเรื่องเรื่องลองของอะยายคือแบบเหมือนกับอยากจะแบบอยากจะมีสักทีดูซิว่าเหมือนกับถ้ามีแล้วมันมันจะแคล้วมันจะแบบโดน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 แบบบอกเลิกแบบเร็วท่วงทีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ อ่า เออเอา
ก็โดนก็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 โดนมาตลอดผมพูดพูดอย่างงี้นะพยายามกี่รอบก็โดนมาตลอดอะไม่รู้
เอา
ผมถ้าถ้าถ้าพูดในอีกมุมหนึ่งก็บุญหนามั้งครับ <chuckles> ขำๆนะประมาณนั้นแต่แต่ทีนี้ก็คือเหมือนกับประมาณว่าก็ทำให้รู้เลยว่าเหมือนกับความแค้นผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายมันน่ากลัวเหมือนกับเรื่องยิ่งเรื่องความรักด้วยความรักก็เปลี่ยนเป็นแค้นหนักได้อย่างเงี้ยครับรักเยอะก็ กลายเป็นแค้นเยอะได้ ประมาณนั้นนะ
ตกลง เข้าใจใช่ไหมทีนี้ว่าหนูเจอคนดีเดี๋ยวเดียวก็จากกัน ที่แท้ก็เคยมันเป็นเรื่องของจิตไม่เคยตายเท่านั้นเองแล้วก็
ครับ
มันเคยเคยเจอกันชาติใดชาติหนึ่งอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องจะเป็นญาติจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ต้องเป็นคนที่เป็น เกิดในตระกูลเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านพระเจ้าไม่สอนไว้หรอกค่ะว่ามนุษย์ทั้งโลก คือพี่น้องกัน มนุษย์ทั้งโลกไม่มีเป็นคนอื่นเลยมีแต่ผู้ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ไม่งั้นท่านไม่พูดคำนี้หรอกค่ะพระพุทธเจ้าไม่พูดหรอกค่ะ
ครับ
จ้ะเพราะฉะนั้นในเมื่อท่านท่านถึงได้ให้ให้อภัยกันเพราะว่าเอ่อที่ทะเลาะกันที่เขม่นกันที่จะจะเข็นจะฆ่ากันที่จะเอ่อทำร้ายกันเนี่ยที่แท้ก็เคยทำกันมาก่อน
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะอืมพอชาตินี้เราก็จะทำมั่งเอากลับคืน
ครับ
ท่านถึงบอกว่าให้มีการให้อภัย ให้ให้ในสิ่งที่ให้ไม่ได้มนุษย์ให้ไม่ได้แต่เราผู้ผู้เป็นลูกศิษย์ท่านผู้เดินตามท่านต้องให้ได้
ครับ
เนี่ยท่านเรียกว่าให้ให้ที่ให้ไม่ได้คือให้อภัยเพื่อนมนุษย์มนุษย์จะให้ยากท่านบอกมนุษย์จะให้ยากแต่ถ้าเป็นรักท่านเคารพท่านบูชาท่านจริงต้องให้ให้ได้
คือ
ให้อภัยให้ได้เพราะนั้นเหมือนเหมือนหนูมีปัญหานั่นแหละจ้ะ ทั้งทั้งที่หนูเป็นคนใจบุญเป็นคนใจธรรมมีคนปฏิบัติธรรมแต่หนูก็ยังไม่ให้จุดที่ว่าหนวกหู เออหนวกหูรำคาญเนี่ย
ครับ มีอยู่
ก็หนู
มีอยู่สองประเภทตอนเนี้ยที่เหมือนกับผมรู้สึกว่าผมอโหสิกรรมไม่ไหวนะแบบแล้วก็เหมือนกับรู้สึกอยากจะวางวางอุเบกขาไว้ก่อนอะคือเหมือนกับ มีอยู่สองแบบก็คือ ไอ้เรื่องเสียงนี่แหละหนึ่งเรื่องใช่ไหมครับเรื่องที่สองก็แบบเรื่องไอ้คนที่มาฟ้องบ้านผมอะมานัดอะยายยาย ไม่น่าจำจำจำได้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะเอาเป็นว่าผ่านเล่าไปเลยเพราะว่าเอ่อเขาก็ทำให้พวกผมจนเดือดร้อนอ่ะหนูก็เลยผูกใจอยู่ยายเข้าใจอยู่ไม่มีใครจะไม่
ครับ ก็คือเหมือนกับ เหมือนกับประมาณว่าความรู้สึกมันจะแบบประมาณว่าถ้าเขาเหมือนกับเลิกเลิกรากับเราแล้วใช่ไหมครับเราพร้อมจะอโหสิกรรมให้เลยนะเหมือนกับถ้าเขาไม่มาฟ้องไม่มาอะไรพวกนี้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่
ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าสอย่างเช่นเรื่องเสียงเนี่ยถ้าเขาเหมือนกับประมาณว่าเลิกเปิดเสียงดังใช่ไหมผมพร้อมจะหยุดยุติทุกอย่างอโหสิกรรมทุกอย่างแผ่เมตตาให้เขา ทำไปด้วยใช่ไหมครับแต่พอยังรู้ว่าเขายังเปิดอยู่อย่างเงี้ยก็ยังแบบเออยังไม่สำนึกว่ะแผ่เมตตาไม่ไหวก็คือปล่อยมันตามไปตามกรรมไปก่อนแล้วกันเผื่อมันเจอกรรมแล้วมันจะมันจะหยุดเปิดเพลงบ้างอะมันมันจะมีความคิดอย่างนี้ด้วย ครับ
อ่าแสดงว่า อย่าแสดงว่าหนูยังไม่เข้าใจดินี่วันนี้จ้ะ หนูจะรอให้เขารู้สึกตัวรอให้เขาคิดได้หนูจะอโหสิกรรมไม่ใช่ค่ะ ต้องอโหสิกรรมทั้งทั้งที่เขายังดุเดือดอยู่นี่แหละค่ะ จ้ามันถึงจะเรียกว่าเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าค่ะ ทั้งทั้งที่เขาดุเดือดทั้งเขาที่ร้ายกาจทั้งเขาที่ทำความวุ่นวายให้เราทำร้ายเราเอาเปรียบเราทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นส่งเสียงที่เราไม่ชอบนี่แหละค่ะถ้าหนูไปให้เขาสำนึกได้ก่อนให้เขารู้สึกตัวก่อนให้เขาหยุดก่อนแล้วจะแผ่เมตตาจะแบ่งบุญถือถือว่าไม่ใช่ถือว่าไม่ได้ให้ค่ะ เพราะถือว่ามันจบลงหนูถึงหนูถึงได้อโหสิมันต้องอโหสิตอนที่เขากำลังทำกับเรานี่แหละจ้ะ มันถึงจะถูกจ้ะ เขากำลังทำกับเรานี่แหละถึงจะให้ยังด่าเปี้ยงเปี้ยงยายก็บอกแล้วไงว่าด่าเปี้ยงเปี้ยงอยู่ก็ต้องก็ต้องให้ให้อภัย
ครับ
เพราะเพราะ
แต่ก็มีความกลัวอยู่ประมาณเนี้ยครับ
ฟังฟังให้หมดสิฟังให้หมด ท่านบอกว่าจะพวกที่ล่วงเกินน่ะมันจะเป็นพวกไอ้สถุนพวกน้อยพวกอะไรนะเอ่อยศถาบรรดาศักดิ์พวกที่ต่ำต้อยด้อยสกุลพวกเลวทรามพวก ไอ้นักเลงพวกที่ สกุลลุนชาติไม่มีพวกเลวทรามพวกต่ำพวกอืมไอ้ ชีวิตฐานะยากจนข้นแค้นจิตใจก็ต่ำด้วยแล้วก็เลวทรามด้วยแล้วก็นักเลงด้วยแล้วก็สถุนด้วยเนี่ยมันล่วงเกินยังต้องให้อภัยนั่นแหมความหมายของยายนะแหมความหมายพุทธเจ้าแหม ว่าทำไมถึงให้อภัยก็เพราะว่า มันเราใช้ปัญญาเราใช้สติรู้ว่าโอ้ ที่เขาทำอยู่เขาไม่รู้ถ้าเขารู้เขาจะไม่ทำกับกูแบบนี้เพราะว่ากิเลสครอบงำเขากิเลสพาเขาเป็นพาเขาดุด่ากูพาเขาเล่นงานกูพาเขาเอาเปรียบกูกิเลสมันพาเขาทำแต่ถ้าเขาไม่กิเลสไม่พาทำเขาก็คงไม่ทำเพราะเขาไม่รู้ถ้าเขารู้เขาจะทำทำไมนี่แหละค่ะการให้อภัยเราต้องมีตัวนี้ตัวนี้ขึ้นมาถ้าเขาด่ากูก็เออกูด่าเขาไว้เออถ้าถ้ากูจะด่าตอบก็ต้องกูก็ไม่เชื่อคำสอนพระเจ้าเออถ้าเผื่อเออกูไม่ให้อภัยก็แสดงว่ากูก็ไม่อยากกูก็ไม่ได้เดินตามคำสอนพระเจ้าก็มีแค่นั้นเพราะเพราะว่าถ้าเราเดินตาม อะไรเกิดขึ้น บุญแล้วทีนี้บารมีแล้วทีนี้นะแล้วก็อำนาจแล้วครบหมดเลยค่ะทั้งบุญทั้งมีทั้งอำนาจทั้งวาสนามันครบเลยนะหนูถ้าหนูทำตามท่านหนูครบหมดเลยแต่แต่จะไม่ใช่ได้ครบหมดเลยนี่ไม่ใช่ว่าได้เป็นหมดเลยนะทีละตัวเหมือนกันสมมติหนูวางเรื่องโกรธได้มันก็ได้ได้ได้ฉากนี้ไปแล้วก็ไปวางเรื่องโลภอีกแล้วก็ไปวางเรื่องหลงอีก วางแต่ละอย่างนี้ก็ได้เป็นอย่างๆไปไม่ใช่ว่าวางตัวนี้แล้วจะเหมาได้หมดนะไม่ใช่นะคะมันยังมีตัวอื่นต้องให้วางอีก แต่ตัวนี้มันวางยากแค่นั้นเองที่ยายพูดอยู่นะคะจ้ะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเน้นนักหนาว่าไอ้ตัวโลภโกรธหลงเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้มนุษย์โลก อยู่ด้วยกันด้วยความอาฆาตพยาบาททำให้เบียดเบียนกันทำให้จองเวรจองกรรมกันทำให้อ่าอ่าอ่ามีปัญหากัน ฆ่าฟันกันเอาไม่ไม่ไม่มีที่สิ้นสุดต่างคนต่างทิฐิต่างคนต่าง จะเอาชนะกันแม่หนูมันต้องมีคนยอมแพ้ตัวทำไมคนถึงยอมแพ้คนที่ยอมแพ้คือใครทำไมถึงพูดว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารมันแปลว่าอะไรเรามาค้นคำนี้ละจ้ะ แพ้เป็นพระก็แพ้ก็แสดงว่าเราจิตใจเราอยู่เหนือแล้วเราก็เลยเป็นพระพระคืออะไรพระคือธรรมอันนี้ธรรมคืออะไรธรรมคือผู้ผู้จะก้าวหน้าออกจากโลกใบนี้ก้าวย่างออกจากโลกใบนี้มีธรรมอย่างเดียวที่จะออกจากโลกใบนี้ได้นอกนั้นไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเด็ดขาดไม่มีทางอื่นที่จะหนีจากโลกใบนี้นอกจากธรรมเพราะฉะนั้น การที่ว่า ให้อภัยไม่ใช่รอให้เขาหยุดซะก่อนถึงจะให้อภัยหรือจะให้อโหสิแล้วจะแบ่งบุญไม่ใช่ค่ะให้ตอนที่กำลังรังแกเรานี่แหละค่ะ
แต่พูดถึง ถ้าไปให้คือคืออันอันนี้คือผมเข้าใจผมผมผมรู้ผมคือมันเป็นความเห็นผิดของผมแหละแต่คือเหมือนกับไม่รู้จะคือมันมันพอมัน ไปคิดใช่ไหมครับมันก็ มันก็เหมือนกับ ทำใจไม่ลงสักทีปะนะก็คือ ถ้าไปแบ่งบุญให้ตอนที่เขากำลังรังแกเราอยู่ใช่ไหมครับเขาก็มีบุญมามา มามายัดหน้าเราเหมือนกับมารังแกเราต่ออะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะ
มันก็มีชวนคิดนะครับ ครับ
ก็หนูหนูจะเอาหนูจะเป็น หนูจะจบการอาฆาตพยาบาทไงหนูไม่งั้นท่านพระพุทธเจ้าไม่พูดคำว่า พวกที่อาฆาตพยาบาทกันพวกที่จองเวรจองกรรมกันเนี่ย จะหยุดลงก็ต่อเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเห็นสัจธรรม คำคำนี้เป็นภาษาบาลีเป็นภาษาโจทย์เป็นภาษาการบ้านเป็นภาษาปริยัติเป็นภาษาพระไตรปิฎก จ้ะ ค่ะว่า ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเห็นสัจธรรม นะเห็นสัจธรรมก็คือที่ยายพูดอยู่เมื่อกี้แหละป่ะนี่ ว่าให้มันทั้งๆที่มันกำลังด่านี่แหละค่ะทั้งๆที่มันกำลังล่วงเกินนี่แหละค่ะทั้งๆที่มันจ้วงจาบนี่แหละค่ะให้มันเลยค่ะ นะเพราะเพราะฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็นผู้เห็นสัจธรรมไหมทีนี้ ให้ทั้งๆที่ว่ามันด่าอยู่นี่แหละ ให้เหตุแต่เราก็ให้เหตุผลมันนะเราสอนมันแนะนำมันไม่ฟัง มันก็ยังจะล่วงเกินมันก็ยังจะด่ามันก็จะเอาเรื่องมันก็ยังดื้อด้านมันก็ยังหาญกล้าที่จะจ้วงจาบที่จะเล่นงานเราแต่เราก็ถอยทีนี้ท่านถึงเรียกว่าอุเบกขาขันติ แปลว่าอันนี้แหละค่ะ
พูดถึง ถ้าเราให้เขาในแบบนี้มันจะกลายเป็นว่าผิดเป็นถูกหรือเปล่าครับยกยกตัวอย่างแค่แค่ยกตัวอย่างเหมือนเหมือนกับประมาณว่าในปัจจุบัน
อ๋อถ้าถ้าโลกปัจจุบันเรียกว่าผิดเพราะว่ามันไล่ขนาดนี้ไปให้มันทำไมใช่
กลายเป็น ครับครับ
ใช่ค่ะใช่แต่ถ้าโลกศาสนาเป็นว่าถูกดิทีนี้ทุกอย่างเป็นสองจำได้ไหมยายจะพูดอยู่เสมอว่าทุกอย่างเป็นสอง
ครับ
ค่ะ โลกใบนี้ทุกอย่างเป็นสองจะแต่แทงบัญชีหนึ่งเลยไม่ได้ เพราะฉะนั้นพวกที่เรียนพระไตรปิฎกจบพระไตรปิฎกแล้วเอามาตัดสินเอามาสอนเลย เอามาให้ทำตามเลย มันไม่ใช่กิเลสไม่ตายค่ะ ก็ยังยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ผู้ที่ได้ไปก็ได้ปริยัติไป ได้ภาคได้ภาคปริยัติได้ภาค เอ่อเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ การบ้านอ่ะ โจทย์อ่ะ เออ เออมันยังเป็นโจทย์อยู่ยังเป็นการบ้านอยู่ยังเป็นเอ่อ หลักการอยู่ยังไม่ใช่ อ่า สมุจเฉทอ่ะ ยังไม่จะ ยังไม่สัประหารอ่ะ มันยังเป็น ตำราอยู่อ่ะตำรา เอาตำรามามามา มาปฏิบัติ ให้เข้าใจตำรา แล้วก็ให้ใจมันเข้าใจแล้วใจมันจะวาง ถ้าใจไม่เข้าใจมันไม่วางนะหนู มันไม่วางค่ะ เพราะฉะนั้นหนู จะรอให้เขา เออบุญเขาบุญเยอะขนาดนั้นเหรอครับ แล้วเขาจะไม่เอาบุญมาเล่นงานเราอีกเหรอเอาคำว่าบุญมันจะมาเล่นได้ยังไง บุญก็คือบุญแม้หนู เมื่อกี้หนูเอาเขาบุญเขาจะเขาจะได้บุญไปแล้วแล้วเขาจะเอาบุญมันจะไม่ย้อนกลับมาหาเราอีกแล้วมันมีบุญไม่ใช่ค่ะ บุญก็บุญคือความสุข บุญคือความดี บุญคือความถูกต้อง ก็มันก็จะต้องเป็นสิ่งดีสิ่งถูกต้องไม่งั้นจะเรียกว่าบุญเหรอลูก มันจะเรียกว่าบุญได้ยังไงเพราะถ้าเกิดบุญมันก็จะเป็นแบบนั้นไม่งั้นจะเรียก มันก็ต้องเรียกว่ากรรมอยู่ดี จ้ะ ก็สรุปแล้วอ่ะอีกคนนึงถือดาบ อีกคนนึงไม่ถือดาบ อย่างเงี้ยค่ะ พร้อมที่จะไม่สู้ ฉันฉันไม่ไม่สู้กับเธอ แล้วถามว่ามันจะฟันกับใครในเมื่อเราไม่สู้กับมัน มันก็ฟันกับลมกับแรงไปสิ ถูกไหมคะ
ครับ
กูกูไม่ฟันกับมึงหรอกกูรู้ความจริงแล้ว เออ ถ้ากูฟันกับมึง กูก็เสียรู้ ชาติต่อไปมึงก็มาฟันกับกูอยู่อย่างนี้ไม่ต้องไปไหน เจอกันเมื่อไหร่ก็ฟันกันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นกูจะจบ กูรู้ความจริงแล้ว แต่ก่อนกูไม่รู้ความจริงกูก็ฟันมึงไปฟันมึงมา พวกเราก็เลยเวียนว่ายตายเกิด เจอกันที่ไหนก็ทะเลาะกัน เจอกันเมื่อไหร่ก็เป็นศัตรูกัน เจอกันเมื่อไหร่ก็เป็นอาฆาตกัน กูไม่เอาแล้ว กูพอแล้ว อ่ะ กูเกิดทันพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาสอนไว้ กู กูไม่เสียหน้าหรอก กูยอมมึงเนี่ย ทั้งทั้งที่กูถูกเนี่ย หนูเข้าใจคำนี้แบบนี้ เอาคำนี้ให้ดีนะ ทั้งที่ที่กูถูก แต่หนูถูกชาตินี้นี่ แต่ชาติที่แล้วหนูไม่ถูกอ่ะ หนูอย่าลืมนะว่าจิตมันไม่เคยตายอ่ะ ชาติที่แล้วเราไม่ถูกอะเราเอาคาดมันไว้อ่ะ มันก็เลยมาเอาคืน เพราะฉะนั้น
ครับ
ถูกชาตินี้หนูถูกหนูก็เลยไม่ยอมไง รู้ไหมมนุษย์ที่ไม่ยอมกันก็เพราะเขาเขาว่าเขาถูก แต่เขาลืมคิดว่าชาติที่แล้วเขาไม่ถูกจ้ะ จ้ะเขาเขาไม่รู้
เอ่อ ถามนิดนึงครับยายแล้วพวกที่แบบชอบแข่งขันใช่ไหมครับแบบชนะนู่นชนะนี่แบบเป็นที่หนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เออผมถาถามหน่อยอะแล้วพวกพวกนั้นนี่คือ มันมันคือการทำกรรมทางอ้อมหรือเปล่าครับ แบบเหมือนการละเล่นการเนี้ยแบบแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบที่แบบชนะบ่อยๆชนะแบบชนะเหมือนกับด้วยความเก่งของเขาใช่ไหมครับ คือจะด้วยความเก่งหรือโชคอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยครับผม แบบชนะอย่างนั้นไปมันมันมันติดกรรมเยอะไหมครับเนี่ย แบบตามกฎกติกา
อ่ะถ้าทำทางครอบทางโลกเขาเขาเรียกมันว่าเออเขาทำเพื่อ
ก็คือ
หาชื่อเสียงเขาทำเพื่อว่าเป็นกีฬา มันก็ดูว่า แล้วมันก็ได้รางวัลน่ะ เขาก็ต้องพยายามเอาถึงที่สุดเพื่อจะได้รางวัลเพราะเขาชนะไปเขาถึงจะได้รางวัลเขาสู้เพื่อรางวัลนะหนูนะทีนี้หนูถามว่าเขาเขาทำถูกไหมมันเป็นกรรมไหมในเมื่อเขาชนะไป
ครับ
ก็เป็นเรื่องของ
ชนะแบบเหมือนกับเพราะว่า
อืมอืม
ถ้ามีคนแพ้ก็ต้องมีคนคนคนไม่ชอบใช่ถูกไหมครับ ยิ่งเป็นเป็นเป็นอะไรที่เหมือนกับคนเขาคาดหวังอยากจะเป็นที่หนึ่งกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ทีเนี้ยก็คือเหมือนกับผู้ที่มันชนะบ้าบอคอแตกอย่างเงี้ยครับผมผมอยากจะรู้แบบประมาณว่าเขาจะ จะคือมันจะเป็นยังไงบ้างอะ
เขา เป็นความสามารถของเขานี่ลูก จ้ะ
ครับผม
ก็คนผู้ผู้ที่สู้ก็ก็สู้เต็มที่แล้วนี่แต่ทำไมแพ้ล่ะ เพราะความสามารถคนเรามันไม่เท่ากันน่ะ
ครับ
ปัญปัญญายังไม่เท่ากันแล้วจะความสามารถจะเท่ากันได้ยังไงอ่ะ
ครับผม
เออเขาที่แข่งแข่งอะไรก็แล้วแต่ไม่ไม่สนอ่ะยายรู้แต่ว่าหนูถามเรื่องแข่งอ่ะ ยายก็ตอบออกมาอย่างเงี้ยแหละค่ะว่าก็ก็เป็นเรื่องของโลกที่เขาแข่งเพื่อรางวัลอ่ะ เขาไม่ได้แข่งแข่งธรรมดานี่เขาแข่งรางวัลแข่งเอาชื่อเสียงอ่ะ
แบบนี้
ถูกไหม
ครับ
ไม่ได้ของก็ได้ชื่อเสียงอ่ะ ชื่อนี่สำคัญมากราคาสูงมาก ชื่อเสียงนี่เขาซื้อกันเป็นสิบสิบล้านก็ยังเอาเลยจ้ะ จ้ะเพราะนั้นเขาแข่งเพื่อชื่อเสียงอ่ะหนูชื่อเสียงของประเทศอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะว่า
ครับผม
คนที่เขาส่งไปเขาถึงว่านักกีฬาชาติทีมชาติทีมชาติอะไรนะนะแต่พอชนะมาเราโอ้โหประเทศนั้นมีชื่อเสียงโด่งมีเกียรติยศมีชื่อเสียงไหมจึงได้เหรียญทองจนได้บางทีก็ได้เข้าเฝ้าพระราพระพระราชาด้วยซ้ำไม่ใช่เหรอ จ้ะเพราะฉะนั้น
ครับแต่ทีนี้ก็ถ้ามองเป็นทางธรรมใช่ไหมครับก็ถ้าทำมาก็ต้องได้รับผลของการกระทำใช่ไหมแสดงว่าถ้าชนะรอบนี้ก็ต้องไปแพ้รอบหน้าอย่างงี้เหรอครับ
อ๋อ การแข่งขันมันไม่มีชนะตลอดอยู่แล้ว จ้าไอคนนี้แหละ วันหลังมีคนมาแข่งก็ต้องมีคนเก่งเก่งกว่าเขาก็ต้องชนะเขาไปเพราะการแข่งขันมันก็ต้องมีแพ้มีชนะถูกไหม การแข่งขันมีแพ้มีชนะ จ้ะ
ครับ
มีมีอย่างเดียวที่ไม่มีไม่มีทั้งแพ้ไม่มีทั้งชนะ อ่าคือคือแข่งกับกิเลสในใจตัวเอง เพื่อเพื่อหลุดจากมันไป ไปเสวยบรมสุขที่แท้จริง อ่าอ่าหลุดโลกไปไม่ไม่ไม่ต้องอยู่ในโลกสมมติกับมันอีกนี่คือนี่คือไม่แข่งกับใคร จ้ะ
ครับ
เพราะนอกนั้นมันจะแข่งกันไปแข่งกันมา ตอนนี้มึงชนะกูเดี๋ยวกูจะกูไปสร้างคนที่มันเก่งกว่ามึงมาสู้กับมึงใหม่ ไงดังนั้นเขาจึงมีปลดระวางรู้ว่าตัวเองไม่ไหวแล้วเขาต้องรีบปลดเดี๋ยวมันจะเอาเข็มขัดแชมป์กูไป กูลาออกซะดีกว่ากูยังครองแชมป์ ในชื่อแต่ว่าปลดระวางตัวเองแต่ตัวเองก็เลยมีชื่อว่าเป็นแชมป์แต่ถ้ายังขืนอยู่แชมป์ก็จะหลุดเข็มขัดก็จะหลุดถูกไหม
ครับ ครับ
ก็แค่นั้นเอง
แต่ถ้ามอง แต่ถ้ามองตลกๆก็คือถ้าสมมุติเหมือนกับเขาปลดเกษียณไปอย่างเงี้ยใช่ไหมครับชาติหน้าเขาก็ต้องไปแพ้อย่างงี้หรือเปล่า
อ๋อ
มันมันเกี่ยว
ก็ก็เขาเขาเป็นนักกีฬาอีกก็เหมือนเดิม มันเป็นเรื่องของสมมุติไหม ถ้าเขาเล่นนักกีฬาอีกเขาก็เป็นเหมือนเดิมทั้งแพ้ทั้งชนะเหมือนกันเหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับ
จ้ะแต่ถ้าเผื่อเขามีบุญวาสนาเขาตอนเขาปลดระวางเขาเกิดมาเดินทางธรรมแล้วบัดนี้ เออกูแข่งมามากแล้วกูเล่นกีฬามามากแล้วกูพอหมดแล้วกูกูเห็นพระสัจธรรมกูเห็นคำสอนพระเจ้าเอ๊ะมันดีนี่หว่ามันไม่ทุกข์กูศึกษาเกิดเขาบวชบวชขึ้นมาหรือศึกษาธรรมขึ้นมาเขาหลุดพ้นเขาจะกลับมาแข่งทำไมล่ะลูก
ครับ คือออกตอน ออกจากโลกตอนมีบารมี อะไรงี้หรือเปล่า
ไม่ค่ะมันเป็นเรื่องของ แล้วแต่ว่าของบอลบุญของ คนที่เคยเป็นนักเรียนเอ้ยนักกีฬาเนี่ยเขาจะมีของเก่า ทางธรรมไหมถ้ามี ตอนที่เขาเกษียณนักกีฬาเนี่ยเขาจะเห็นธรรมเขาจะเดินทางธรรมแต่ถ้าเผื่อเขาไม่มีของเก่า เขาก็จะ อยู่ในฐานะนั้นเป็นธรรมชาติอยู่ครอบครัวไป รอวันตายอย่างเดียวตายตามธรรมชาติแก่ชราไปธรรมดานี่เองโดยที่ไม่ได้กำไรอะไรไปเลย แต่สิ่งที่ได้ก็คือได้ได้เป็นแชมป์ได้เป็น เอ่อชื่อเสียงทางชนะเลิศ กีฬาอะไรบางอย่างจนมีชื่อเสียงให้กับประเทศก็มีแค่นั้นก็ก็ขาดทุนไปก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปดวงชะตาเขาให้มาเป็นนักแข่งอีกก็แข่งอีกแค่นั้นเองนะ
ครับ
ไม่งั้นคนแข่งจะหมดจากโลกไม่ได้หรอกหนู
<chuckles> ครับ ครับ
ก็ก็เหมือนคุณหมอนี่แหละค่ะ หนูรู้เปล่าคุณหมอเนี่ย ที่แท้ก็เป็นคุณหมอมาหลายภพหลายชาตินะบอกก่อนนะ
ครับ เข้าใจ
ใช่
ก็
ทหารก็เหมือนกัน ทหารนี่ก็ไม่ใช่เขาเป็นทหารเฉพาะชาตินี้นะเขาเป็นมาหลายชาติ
ครับ
เนี่ย
ครับ ครับ เข้าใจครับผม ครับ
เพราะงั้นมันโลกใบนี้โลกเวียนว่ายตายเกิดไหม โลกโลกโลกวัฏวนไหมวัฏสงสารไหมวัฏทุกข์ไหม
ครับ
จ้ะ
ครับ
ก็สรุปแล้วอ่ะ หนูเอาชนะด่านโกรธให้ได้แค่นั้นเองหนู จ้ะ
<chuckles> ไม่กล้า
อย่าอย่าก็ย้ำย้ำอีกว่า ไม่เอาอย่าเอายากด่านนี้มันเป็นด่านใหญ่มันเป็นกองทัพแรก เป็นกองทัพแรกแล้วก็กองใหญ่ครอบสามแดนโลกธาตุเลยไอ้ตัวโกรธเนี่ย
ครับ
จ้ะ
ครับ
เพราะทำไมมันถึงโกรธ ก็ธรรมชาติมันมันเป็นพระเอกเลยอะ <laughs> ตัวโกรธเป็นพระเอกเลยนะหนู ถ้าเป็นนักแสดงเป็นพระเอกเลยค่ะเอาพระเอกให้ลงให้ได้จ้ะ
ครับก็มันก็ยากแหละ
<laughs>
คือโดยเฉพาะแบบเหมือนกับประมาณว่าพอมันเกี่ยวอะไรกับครอบครัว เกี่ยวกับอะไรกับ คือ ก็ อะ ก็อะไร ไม่ ไม่ เออ จริง ๆ มันก็ตัวเองทั้งหมดอะครับ ครับ ก็เข้าใจครับ ก็ ก็เดี๋ยว